ใครบอกแก้ไม่แดงวะ รีบซื้อเร็วดิเธอรีบซื้อที่ไปดิยืนขำอะไรอยู่วะ เฮ้ย ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาใครว่างๆขึ้นมาเร็ว
ทุกคนคะช่วยหันมองพี่ชายคนนี้ด้วยค่ะ
อะไรอ่ะ อุ้ยเธอเธอจะพูดดังทำไมแบม เฮ้ยแบมไม่กวนตีนว่ะคนดู เธอรีบซื้อดิ
สุดหล่อกำลังมา
จำนึงขออนุญาตแบบ
ขออนุญาตให้ทุกคนหันมองด้วยค่ะ
เข้าไป เผื่อเด็กเซเว่นเติมของพอดีด้วย
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลใครอะไอ้แบมเหรอเสียงเหมือนไอ้แบมเลย
อยู่นี่อยู่นี่
อย่าเบาเสียงโทรศัพท์นะ นิสัยไม่ดี
น้องจอยเหรอ เฮ้ยเธอจะเสียงดังกันทำไมพวกเธอ
สวัสดีทุกคน
กรุณาหันมองด้วยค่ะ จะซื้อของหันมองด้วย
มีแต่พวกนิสัยไม่ดีอ่ะช่องเนี้ย supporter ช่องนี้นิสัยไม่ดีเลยทุกคน ไอ้ตองเล่นเปล่าขึ้นมาดิ ไอ้ตองขึ้นมาเป็นเพื่อนกูหน่อยตอง เดี๋ยววันไหนเรามาทำ challenge ด้วยกันดีกว่าตอง หลบตรงไหนได้วะ เธอซื้อไอ้นี่ให้แม่ด้วยนะนมนมเย็นปั่นสั่งไปก่อนเลย โหแล้วนมเย็นปั่นอ่ะเขาจะกินชาปั่นหรือนมเย็นปั่นไม่รู้
พี่ต่อก็เดินไปสั่งสิไปใช้แฟนได้ไง ทุกคน
แก้วใหญ่ครับ มึงดูน้องนี่มึงดูน้องเขาดิมึงดูน้องเขา แก้วใหญ่เลยครับ ทำไมวะ ทำไมพี่ต้องทำอะไรแบบนี้ทุกคน ตัวชาไปหมดแล้วอะไม่รู้ว่าแอร์เย็นหรือว่า อะไรคนเยอะแยะใช่ไอ้ต๋องเดี๋ยวมึงมาเล่นกับกูสิมึงไปด้วยกัน
มันมีวิธีหนึ่งพี่ต่อไม่ต้องอายคนเลย พี่ต่อแค่หลับตาแล้วคนจะมองไม่เห็น
ทาพี่ให้พี่เปิ้ลทาเป็นเพื่อนอ่ะพี่ต่อจะไม่อายใครเลยจริงๆเลยเว้ยถ้าพี่เปิ้ลทาเป็นเพื่อนพี่ต่อ
ไม่ไม่พี่ต่อแค่หลับตาค่ะ พี่ต่อหลับตาปุ๊บจะไม่มีใครเห็นเลย
พี่ต่อซื้ออะไรไปสักขวดได้ไหมพี่ต่อขอสปอนเซอร์สักขวดแล้วกันนะเดี๋ยวก่อนนะเอาอะไรดีวะ ไหนๆก็มาเซเว่นแล้วนะครับ ตังค์ไม่พอมานี่หาเลยนะ ซื้อสองขวดพอ กินแก้จนหน่อย น้องย่าสวัสดีครับ <laughs> อย่าลืมไปหันไปนั่งอย่างเงี้ย <coughs> เออมีแค่ร้อยเราซื้อนี่ร้อยยี่สิบแล้วนะ
อุ้ยหนักอ่ะ
พอแล้วแค่นี้มีขนมอะไรปะล่ะข้าวไหม อ๋อข้าวมีแล้วข้าวมีแล้วไม่ต้องซื้อแล้วพอแล้ว รีบไปเถอะรีบออกกันเขาเสร็จยัง คนเริ่มเยอะแล้วอ่ะเห็นโอ้คนเริ่มเยอะแล้วอ่ะ ซื้ออะไรดีวะ ตังพอป่ะนะเธอดูดิโอนมาห้าร้อยเองด้วยสวยแล้ว เดี๋ยวมันอายกว่าอายกว่าหน้าหน้าเป็นอย่างนี้นะถ้าตังไม่พอนี่อายกว่าหน้าเป็นอย่างนี้
ตังค์น่าจะพอนะแต่หน้าก็ยังไม่พอเท่าไหร่
เอาจริงเหรอยูนิลูกแรกที่หน้าสยามเหรอ ของพี่ยูนิลูกต่อไปทำอะไรดีวะต๋องช่วยกินหน่อย กูไปเต้นเป็นเพื่อนมึงไหมให้กูไปเต้นเป็นเพื่อนมึง
แต่งหน้าแล้วไปติดไฟแดงอ่ะ
ตอบแบบ น้องจอยจะให้พันดอลลาร์ไปยืนหน้า บี ที เอส อยู่เนี่ย หน้าอิมสำรอง กูอย่างฮาเลยเด็กขำกูใหญ่เลยเฮีย ดูดิดูสภาพเนี่ยนี่ดู reaction นะครับเดี๋ยวดู reaction เอา แต่ตังยัง แต่ตังยัง อันนี้คือ reaction เลย
พี่ต่อเบาเสียงใช่ไหม
ไม่ได้เบาไม่ได้เบา ไม่ได้เบา
พี่ต่อพี่ต่อตะโกนว่าทุกคนคะหันมองหน่อยค่ะมองเงี้ย
เร็วๆดิ แค่นี้เขาก็มองแล้วจริงๆ เบาๆครับแต่งแต่งหน้าเบาๆอยู่บ้านนะครับแต่งแต่งหน้าอยู่บ้านเบาๆอ่ะ ไม่ได้ ไอ้น้องนมเย็นไปหน่อย <laughs> ดู react นะทุกคน ป้าว่าผมสวยไหมผมถามป้าจริง สวยไหมเห็นไหมนี่ป้าบอกสวย